ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำทางสถานีวิทยุ แห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ในวันก่อนอาตมาก็ได้นำเรื่อง ชาดกอดีตชาติของพระพุทธเจ้านะในสมัยที่พระองค์ทรงเกิดเป็น หัตถิ ปาละกุมารโยมที่ ขอลาพระราชา บิดา ออกบวชเป็นฤาษีนะซึ่งญาติโยมก็ฟังมาถึง ตอนที่ พระราชาแล้วก็ บิดา ของ พระโพธิสัตว์เนี่ยก็ได้เข้าไปหาอัสสะปารกุมารซึ่งเป็น น้องรองนะก็ไปบอกว่าจะให้ รับราชสมบัตินะเสวยราชสมบัติเนี่ยแต่ว่าอัสสะปารกุมารก็ไม่ต้องการโยมไม่ต้องการขอลาพระราชา แล้วก็บิดาออกบวชโยมพอ ออกบวชแล้วพระโพธิสัตว์ ก็คือหัตถิ ปาระ กุมารเนี่ย ก็ได้พูด กับ น้องรองนะก็คืออัสสะปารกุมารว่าสมาคมนี้จักยิ่งใหญ่เนี่ย ญาติโยมก็ฟังมาถึงตรงนี้นะทีนี้ข้อความจะเป็นอย่างไรญาติโยมก็ ฟังต่อได้เลยโยม นะ หัตถิปารกุมารนั่งอยู่บนอากาศแสดงธรรมแก่อัสสะปารกุมารแล้วกล่าวว่าน้องรัก สมาคมนี้จัก ใหญ่ยิ่งพวกเรา จักอยู่ในที่นี้ก่อน คือคงจะรู้ว่า พระราชาหรือว่าบิดามารดาก็คงจะพาบริวาร ออกบวชนะออกบวชตามมาทีหลังเนี่ย ฝ่ายอัสสะปารกุมารก็รับคำแล้วอยู่ในที่นั้น วันรุ่งขึ้นพระราชากับปุโรหิต พากันไปสู่นิเวศของโคปาละกุมาร เป็นลูกคนที่สามนะโยมด้วยอุบายอย่างนั้นเหมือนกันอันโคปาลกุมาร ยินดีต้อนรับเหมือนดังที่กล่าวมาแล้วจึงแจ้งเหตุแห่งการมาของตนให้ทราบ แม้โคปารกุมารก็ปฏิเสธเหมือนอัสสะปารกุมารกล่าวว่าข้าพเจ้าปรารถนาจะบวชมานานแล้ว เที่ยวใคร่ครวญหาทางบรรพชาดังคน หาโคที่หายไป ข้าพเจ้าเห็นทางที่พี่ชายทั้งสองของข้าพเจ้าไปแล้วเหมือนคนพบรอยโคที่หายไป ฉะนั้นข้าพเจ้าเองก็จักไปตามทางนั้นเหมือนกันแล้วกล่าวคาถาว่าขอเดชะ พระราชาธิบดี บุรุษ ผู้เลี้ยงโคไม่เห็นโคที่หายไปในป่าทึบมืดฉันใด ขอเดชะพระองค์ผู้ทรงพระนามว่าเอกุสารีประโยชน์ของข้าพระพุทธเจ้า ก็หายไปแล้วฉันนั้น อย่างไรเล่าข้าพุทธเจ้า จักไม่แสวงหาต่อไป ลำดับนั้นพระราชาและปุโรหิตผู้บิดาพากันกล่าวอ้อนวอนโคปาละกุมารว่าพ่อโคปาละกุมาร รออีกวันสองวันก่อนเถิด พอให้เราทั้งสองเบาใจแล้วภายหลังเจ้าจักได้บวช โคปาลกุมารกราบทูลว่าขอเดชะพระมหาราชเจ้า กรรมดีควรทำในวันนี้ ไม่ควรกล่าวผัดเพียนว่าจักทำในวันพรุ่งนี้ ขึ้นชื่อว่ากรรมดีควรทำวันนี้วันนี้เท่านั้นแล้วกล่าวคาถาว่า บุรุษ ผู้กล่าวผัดเพี้ยน การงานที่ควรจะทำในวันนี้ว่า ควรทำในวันพรุ่งนี้ การงานที่ควรจะทำในวันพรุ่งนี้ว่า ควรทำในวันต่อไป ย่อมเสื่อมจากการงานนั้น ธีรชนคนใดรู้ว่าสิ่งใดเป็นอนาคต สิ่งนั้นไม่มีแล้ว พึงบรรเทาความพอใจที่เกิดขึ้นเสียเอาอันนี้ก็เป็น คล้ายๆกับคำสุภาษิตของไทยนะว่าผัดวันประกันพรุ่งโยมนะ ควรจะทำวันนี้กลับไม่ทำไปทำวันพรุ่งนี้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะการงานก็อาจจะเสียไปได้นะแม้การบวชของ อ่าท่าน โคปาละกุมารก็เช่นกันโยมตั้งใจจะบวชวันนี้แหละจะไม่รอวันสองวันหรอกนะ โคปาละกุมารแสดงธรรมด้วยคาถาสองคาถาอย่างนี้แล้วกล่าวว่าขอท่านทั้งสองจงดำรงอยู่เป็นสุขเถิด ชราพยาธิมรณะเป็นต้น ย่อมคุกคามข้าพเจ้าผู้กำลังกล่าวสนทนาอยู่ กับท่านทั้งสองทีเดียว แล้วพาบริวารมีโยชน์หนึ่งเป็นกำหนดออกไปยังสำนักแห่งพี่ชายทั้งสอง หัตถิปาลกุมารจึงแสดงธรรมแก่โคปาลกุมารวันรุ่งขึ้น พระราชาและราชปุโรหิต ไปยังในเวทของอัชชะ ปาลกุมาร โดยอุบายอย่างนั้นเหมือนกัน แม้อัชชปาลกุมารนั้นก็ยินดีต้อนรับดังที่กล่าวมาแล้ว ท่านทั้งสองบอกเหตุที่ตนมาแล้วกล่าวว่าเราทั้งสองจะยกเศวตฉัตรมอบให้เจ้า อัชชปาลกุมารถามว่าพี่ชายทั้งสามคนของข้าพเจ้าไปไหน พระราชาและปุโรหิตตอบว่าพี่ชายทั้งสาม คนนั้น พี่ชายของเจ้าทั้งสามคนนั้นกล่าวว่าไม่มีความต้องการด้วยราชสมบัติ ทิ้งเศวตฉัตรไว้ แล้วพาบริวารมีสามโยชน์เป็นกำหนด ออกไปบวชพำนักอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำคงคา อาชาปารกุมารกล่าวว่าข้าพเจ้า จักเอาศีรษะ ทูลราชสมบัติ อันเปรียบเสมือนก้อนเขระ ที่พี่ชายของข้าพเจ้าทั้งสามบ้วนทิ้งแล้ว เที่ยวไปอยู่หาได้ไหม แม้ข้าพเจ้าก็จักบวช โอ้โหโยมหมดที่พึ่งเลยนะโยมเนี่ยพระราช พระราชาแล้วก็ หาบิดานะ พระราชาและราชปุโรหิต กล่าววิงวอนว่า พ่ออัชชปารกุมารเจ้ายังหนุ่มนักเป็นภาระที่เราทั้งสอง ต้องอุ้มชู คงจักได้บวชในเวลาที่ถึงวัยอันสมควร ขอร้องให้บวชตอนแก่นะ ลำดับนั้นอัชชปารกุมาร จึงกล่าวว่าท่านทั้งสองพูดอย่างไร ธรรมดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ย่อมตายในเวลาเป็นเด็กก็มีในเวลาแก่ก็มีไม่ใช่หรือไม่มีนิมิตเครื่องหมาย ที่มือหรือที่เท้าของใครเลยว่าผู้นี้จักตายในเวลาเป็นเด็ก ผู้นี้จักตายในเวลาแก่เฒ่า ข้าพเจ้าเองก็ไม่รู้เวลาตายของข้าพเจ้าเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจักบวชเสียเดี๋ยวนี้ทีเดียว แล้วได้กล่าวคาถาว่า ข้าพระองค์ได้เห็นหญิงสาวคนหนึ่งรูปร่างงามพอประมาณมีดวงเนตรเหมือนดอกการะเกด มัจจุราชมาฉุดคร่าเอาหญิงสาวคนนั้นซึ่งกำลังตั้งอยู่ในปฐมวัยยังไม่ทันได้บริโภคโภคสมบัติไป ยังไม่ได้ใช้สอยทรัพย์เลยก็ตายไปซะแล้วโยมนะ อันหนึ่งชายหนุ่มมีสวดทรงงามมีใบหน้าผ่องใสน่าดูน่าชมมีวรรณะเรืองรองดั่งทองคำมีหนวดเครา ละเอียดอ่อนดังเกสรดอกคำฝอย แม้ชายหนุ่มเห็นปานนี้ ก็ย่อมไปสู่อำนาจแห่งมฤตยูขอเดชะ ข้าพระองค์ จักละกามละเรือนเสียแล้วจักบวช ขอได้ทรงโปรดพระกรุณา อนุญาตให้ข้าพระองค์บวชเถิดพระเจ้าข้า โยมอานิสงส์ของการไม่ติดในกามนะโยม ก็แหลกคันอัชชปารกุมารกล่าวอย่างนี้แล้ว กล่าวต่อไปว่า ขอท่านทั้งสอง จงดำรงอยู่เป็นสุขเถิดชราพยาธิและมรณะ รุกรานข้าพเจ้าผู้กำลังกล่าวสนทนากับท่านทั้งสองอยู่ทีเดียว ดังนี้แล้วไหว้กราบลาท่านทั้งสองพาบริวารมีโยชน์หนึ่งเป็นกำหนด ออกไปสู่ฝั่งแม่น้ำคงคาทีเดียว หัตถิปารกุมารนั่งอยู่ในอากาศแสดงธรรม แสดงว่าพระบริษัท นี้ ท่านได้อิทธิฤทธิ์โยมคือ เจริญกสิณแล้วก็เอากสิณเป็นบาท ในการทำอภิญญานะสามารถที่จะเหาะ นั่งกลางอากาศแสดงธรรมได้โยม หัตถิปารกุมารนั่งอยู่ในอากาศแสดงธรรมแม้แก่อาชาปารกุมารนั้นแล้วพูดว่าสมาคมจัก ยิ่งใหญ่ แล้วนั่งลง พำนักอยู่ ในที่นั้นต่อไปโอ้โหบริษัทเนี่ย บริษัทของบริษัทเองก็หนึ่งโยชน์โยมของโคปาละก็ ของอัสสะ อัสสะปาละ ก็หนึ่งโยชน์ของโคปาละก็ หนึ่งโยชน์ แล้วของอาชาปาระอีกหนึ่งโยชน์โยมบริษัทมากมายเหลือเกินมากมายโยมอาจจะเป็นแสนนะนะ เป็นเรือนแสนหรือว่าเรือนล้านโยม ทีนี้ พระบริษัทก็ได้พูดว่าสมาคมจักใหญ่ยิ่งแล้วนั่งลงพำนักอยู่ในที่นั้นต่อไปวันรุ่งขึ้น พราหมณ์ปโรหิตนั่งท่ามกลางบัลลังก์ พรางคิดว่าบุตรทั้งสี่ของเราบวชแล้ว บัดนี้เหลือแต่เราผู้เดียว เป็นเหมือนมนุษย์ต่อไม้แม้เราก็จักบวช <laughs> คิดถึงลูกโยม ออกบวชตามลูกนะ เขาจึงปรึกษากับนางพรามณีว่าดูก่อนแม่วาสิทธิ ดูก่อนแม่วาเศรษฐิ ต้นไม้ จะได้นามโวหารว่าต้นไม้ได้ก็เพราะมีกิ่งและใบ ชาวโลกเขาเรียกต้นไม้ที่มีกิ่งและใบ ขออภัย ชาวโลกเขาเรียกต้นไม้ที่ไม่มีกิ่งและใบว่าเป็นตอไม้ทุกวันนี้เราเป็นผู้มีบุตรละทิ้งไปแล้ว ถึงเวลาที่เราจะบวชภิกษาจารย์ อืมโยมนะ น่าเห็นใจเหมือนกันนะโยม มีลูกชายแต่ลูกชายออกบวชหมดเลยเนี่ย ครั้นพราหมณ์ปโรหิตกล่าวอย่างนี้แล้ว จึงเรียกพราหมณ์หมื่นหกพันคนมาประชุมกัน ลำดับนั้นพราหมณ์ปโรหิต จึงกล่าวกับพราหมณ์เหล่านั้นว่าพวกท่านจักทำอย่างไร พราหมณ์เหล่านั้นย้อนถามว่าท่านอาจารย์เล่าจักทำอย่างไร พราหมณ์ปโรหิตตอบว่าเราจักบวชในสำนัก แห่งบุตรของเรา พราหมณ์เหล่านั้นจึงกล่าวว่านรกเป็นของร้อนเฉพาะท่านผู้เดียวก็หาไม่ได้ แม้เราทั้งหลายก็จักบวชไม่ใช่ว่าท่านกลัวนรกอยู่คนเดียวนะ พวกเราก็กลัวนรกเหมือนกันแล้วก็ตัดสินใจจะออกบวชด้วยโยม พราหมณ์ปโรหิต มอบทรัพย์สมบัติแปดสิบโกฏให้แก่นางพรามณีผู้เป็นภรรยาแล้ว พาพรามณบริษัทมีโยชน์หนึ่งเป็นกำหนด ไปสู่สำนักแห่งบุตรทั้งสี่ทันที หัตถิปารกุมารยืนอยู่ในอากาศแสดงธรรมแก่บริษัทแม้นั้นในวันรุ่งขึ้น นางพรามณีคิดว่าบุตรทั้งสี่คนของเราละทิ้งเศวตฉัตรไปด้วยคิดว่าจักบวช แม้พราหมณ์สามีของเราก็ทิ้งสมบัติแปดสิบโกฏ พร้อมด้วยตำแหน่งปุโรหิต ไปสู่สำนัก บุตรทั้งสี่เหมือนกันเราผู้เดียวเท่านั้นจักทำอะไรได้ แม้จะมีทรัพย์ถึงแปดสิบโกฏแต่ไม่มีสามีจะทำอะไรได้โยม เราก็จักไปตามทางที่บุตรของเราไปแล้วเหมือนกัน นางพรามณีเมื่อจะนำเอาเรื่องที่ผ่านมาแล้วเป็นอุทาหรณ์จึงกล่าวอุทานคาถาว่านก กระเรียนทั้งหลาย บินไปในอากาศได้คล่องแคล่วฉันใดเมื่อสิ้นฤดูฝน แล้ว หงส์ทั้งหลาย พึงทำลายใย ที่แมลงมุม ทำไว้ไปได้ฉันนั้นบุตรและสามีของเราพากันไปหมด ไฉนเราจะไม่ปฏิบัติตามบุตรและสามีของเราเล่า จะออกบวชเหมือนกันโยม ตอนนี้ข้อความท่านได้ยกมานะ เรื่องของ หงส์โยมนะเรื่องของหงส์ที่ว่าทำลาย ใยของแมลงมุมเนี่ยเป็นอย่างไรโยมลองฟังดูนะเป็นความรู้รอบตัวดีโยมท่านบอกว่า ความว่าได้ยินว่าในอดีตกาลหงส์ทอง เก้าหมื่นหกพัน พากันเก็บข้าวสาลีไว้ในกาญจนคูหานะในถ้ำทองโยม ให้พอกินจนสิ้นฤดูฝนคือ ฤดูฝนเนี่ยจะไม่ออกไปหากินแต่จะกินข้าวสาลีที่เก็บไว้ในถ้ำ ไม่ออกไปในภายนอกเพราะ กลัวฝน อยู่ในถ้ำทองนั้นตลอดสี่เดือนฤดูฝนครั้งนั้นแมลงมุมจึงขึงข่าย ดักไว้ที่ประตูถ้ำของหงส์เหล่านั้น ในหงส์เหล่านั้น ดรุณหงส์สองตัว ตัดใยให้ขาด เป็นสองตอน ดรุณหงส์เหล่านั้น ตัดใยได้ขาด เพราะเป็นสัตว์สมบูรณ์ด้วยกำลังแล้วบินไปข้างหน้าก่อนทีเดียว หงส์ที่เหลือก็บินไปตามที่ดรุณหงส์ไปแล้ว นางพรามณีเมื่อจะประกาศความนั้นจึงกล่าวคาถาอย่างนี้ ท่านกล่าวอธิบายไว้ดังนี้อ๋ออันนี้คือว่า อันนี้เป็นเรื่อง ที่จริงเป็นแมลงมุมตัวใหญ่มากนะโยมนะ ถ้า หงส์ไม่มีกำลังเนี่ย บินไปติดแมงมุมแมงมุมมันก็จะ คลานมาที่ใยแล้วก็มาจับ ตัวหงส์เข้าไปกินนะโยมเนี่ย แต่ว่ามันจะมีดรุณหงส์ซึ่งเป็นหงส์ผู้กล้าหาญที่มีพละกำลังมาก เอาไว้ทำหน้าที่ในการบิน เพื่อไปทำลายข่ายของแมงมุมนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่าเมื่อ ดรุณหงส์เนี่ยทำลายข่ายไปแล้วหงส์ที่เหลือก็ต้องตามดรุณหงส์ไปด้วยฉันใดนะลูกของเราสามีของเราก็ออกบวชแล้ว เราก็จะต้องตามลูกเราสามีเราออกบวชด้วยเหมือนกันเนี่ย ทีนี้เรื่องของนกกระเรียนนะ นางพรามณีเมื่อจะประกาศความนั้นจึงกล่าวคาถาอย่างนี้ ทีนี้ท่านกล่าวอธิบายไว้ดังนี้นกกระเรียนบินไปในอากาศได้ไม่ขัดข้องฉันใด หงส์ทั้งหลายก็ฉันนั้น เมื่อล่วงเลย ฤดูฝนแล้วดรุณหงส์สองตัวทำลายข่ายที่แมลงมุมทำไว้แล้วบินไป ที่นั้นๆหงส์อื่นๆก็บินไปตามทางที่ดรุณหงส์นั้นไปก็บัดนี้บุตรของเรา ตัดข่ายคือกามไปแล้วเรียกว่าไม่ติดในกามนะ เหมือนดรุณหงส์ตัดข่ายแมลงมุมไปฉะนั้น แม้เราก็ควรจะไปตามทางที่บุตรเหล่านั้นของเราไปแล้ว เพราะฉะนั้นนางพรามณีเมื่อจะไปตามความตั้งใจนี้จึงกล่าวว่า ลูกและผัวของเราพากันไปหมดฉะไหนเราจะไม่พึงคล้อยตามเล่า นางพรามณีตกลงใจว่าเมื่อเรารู้ชัดอย่างนี้ฉะไหนจักไม่ออกบวชเราจักบวชแน่นอนดังนี้แล้วจึงเรียกนางพรามณีทั้งหลายมาชี้แจง แล้วกล่าวว่าท่านทั้งหลายจักทำอย่างไรนางพรามณีเหล่านั้นถามว่า ข้าแต่ แม่เจ้า ท่านเล่าจักทำอย่างไร นางพรามณีตอบว่าเราจักบวช นางพรามณีเหล่านั้นพากันพูดว่าถึงพวกข้าพเจ้าก็จักบวช นางพรามณีจึงสละ ละโภคสมบัติพาบริษัท มีโยชน์หนึ่งเป็นกำหนดไปสู่สำนักบุตรของตนทันที หัตถิปารกุมารนั่งบนอากาศแสดงธรรมแก่บริษัทแม้นั้น ในวันรุ่งขึ้นพระราชาตรัสถามราชบุรุษว่า ปุโรหิตไปไหน ราชบุรุษกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพท่านปุโรหิตและนางพรามณี ละทิ้งสมบัติทั้งหมด พาบริวารของตน มีสองโยชน์เป็นกำหนด ไปสู่สำนัก แห่งบุตรชายทั้งสี่แล้วพระเจ้าข้า พระราชาทรงพระดำริว่าทรัพย์สมบัติที่ไม่มีเจ้าของปกครองย่อมตกเป็นของเรา แล้วตรัสสั่งให้ราชบุรุษไปขนทรัพย์สมบัติมาจากเรือนของปุโรหิตทั้งหมด ต่อมาพระอัครมเหสีของท้าวเธอ ตรัสถามราชบุรุษว่า พระราชาทรงทำอะไรอยู่เมื่อราชบุรุษกราบทูลว่าพระราชาตรัสสั่งให้ขนทรัพย์มาจากเรือนของปโรหิต จึงตรัสถามว่าปโรหิตไปไหน ทรงตรัสข่าวว่า ปุโรหิตพร้อมด้วยภรรยาออกบวชเสียแล้ว จึงทรงดำริว่า พระราชสวามีของเรานี้ช่างหลงไหลด้วยโมหจริต ให้ไปขนทรัพย์สมบัติ ที่เป็นเหมือนคบเพลิง อันพราหมณ์ปโรหิตและนางพรามณีและบุตรสี่คนของเขาละทิ้ง และเป็นเหมือนก้อนเขระที่เขาบ้วนทิ้งแล้วเอามาบรรจุไว้ในพระคลังหลวง เราจัก ให้ท้าวเธอทิ้งสมบัตินั้นเสีย ด้วยอุปมาข้อเปรียบเทียบ ดังนี้แล้วรับสั่งให้คน ไปขนเอาเนื้อสุนัข และโค มากองไว้ที่หน้าพระลานหลวง จัดแจงทางให้ตรงแล้วรับสั่ง ให้ขึงตาข่ายล้อมไว้โดยรอบ แร้ง ทั้งหลายเห็นเนื้อแต่ไกล จึงโผลง มาเพื่อจะ กินเนื้อนั้น แร้งในจำนวนนั้น พวกที่มีปัญญารู้ว่าเขาขึงตาข่ายดักไว้ คิดว่าเราจะกินเนื้อ เราจักกินเนื้ออิ่มหนักกาย ไม่อาจบินไปตรงๆได้ จึงคายสำรอกเนื้อที่ตนกินแล้วออกเสีย โผบินขึ้นไปตรงๆได้หาติดข่ายไม่ ส่วนพวกที่โง่เขลาเบาปัญญาพากันกินเนื้อที่แร้งเหล่านั้นคายสำรอกทิ้งไว้ จนกายหนัก ไม่อาจบิน เหินไปตรงๆได้ ก็พากันติดอยู่ในข่าย ราชบุรุษทั้งหลายจับแร้งได้ตัวหนึ่ง แล้วนำมาถวายพระเทวี พระนางจึงนำแร้งตัวนั้นไปสู่สำนักพระราชาทูลว่าขอเดชะพระมหาราชเจ้า ขอเชิญเสด็จไปทอดพระเนตรกิริยาของแร้งตัวหนึ่ง ที่หน้าพระลานหลวงเถิด แล้วทรงเปิดพระแก ทูลว่าข้าแต่พระมหาราชเจ้า ขอเชิญทอดพระเนตรแร้งฝูงนี้เถิดพะยะค่ะ แล้วตรัสคาถาว่า ฝูงแร้งเหล่านี้ครั้นกินเนื้อแล้วก็สำรอก ออกเสียจึงบินไปได้ ฝ่ายแร้งเหล่าใดกินเนื้อแล้วไม่สำรอกเนื้อออก แร้งเหล่านั้นก็ตกอยู่ในเงื้อมือของหม่อมฉัน ข้าแต่พระราชา พราหมณ์ได้คลายกามทั้งหลายออกทิ้งแล้วส่วนพระองค์นั้นกลับรับเอากามนั้นไว้บริโภคอีก บุรุษผู้บริโภคสิ่งที่ผู้อื่นคายออกแล้ว ไม่พึงได้รับ ความสรรเสริญเลย พระราชาทรงสดับ คำของพระเทวีแล้วเป็นผู้มี วิปฏิสารคือเดือดร้อนพระทัยนะ ภพทั้งสามปรากฏ ประหนึ่งไฟลุกโพลงแล้วเท้าเธอเกิดความสลดพระทัย โอ้โหโยมนะ โยมฟังมาถึงตรงนี้อาตมาได้มองดูเวลาแล้วนะ วันนี้ก็คงจะไม่จบโยมเรื่องของ พระราชา ที่ ได้สำนึก ในอุปมาอุปไมยเปรียบเทียบที่พระมเหสี ได้ทรงนำมากล่าวให้พระองค์ได้ทรงรับรู้รับทราบนะ เดี๋ยวข้อความจะเป็นอย่างไรในตอนต่อไปเนี่ย ญาติโยมติดตามรับฟังได้ใหม่นะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วโยมอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายวันนี้ต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อน ขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน เทอญขอเจริญพร